Selamat datang ละออรัส Selamat datang ทุกๆคน
Apa khabar สบายดีไหม
Khabar baik สบายดี
ค่ะ ดิฉันและคุณเยาวนารี เป็นตัวแทนของนักเรียนชั้นป หกทับสอง วันนี้จะนำเสนอเกี่ยวกับประเทศบรูไนค่ะ ในวันนี้ดิฉันจำลองสถานการณ์เป็นวันวันชาติของประเทศบรูไน ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ซึ่งประเทศบรูไนเป็นประเทศที่มีการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ซึ่งมีสมเด็จพระราชาธิบดีฮัจยีฮัสซานันโบเกีย เป็นประมุขของรัฐ
ประเทศของเรามีพื้นที่ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ตารางกิโลเมตร และมีประชากรจำนวน สามแสนเจ็ดหมื่น คนค่ะ
ค่ะ และงานในครั้งนี้นะคะ จัดขึ้นที่เมืองหลวงของประเทศบรูไน คือเมืองบันดาเสรีเบกาวัน ซึ่งจัดขึ้นที่มัสยิดโอมาอาลีไซฟุดดิน เป็นมัสยิดที่เก่าแก่และสวยงามค่ะ
ซึ่งเราก็มีภาษาประ